คือเก็บทุกรายละเอียดแล้วก็เรานำเสนอไปในคลิป เพื่อให้คนเขาเห็นว่าเออเนี่ยที่เราทำ ของบางคนก็ทำได้มากกว่านี้หรือจะน้อยกว่านี้ก็สุดสุดแล้วแต่
ครับ
แต่นี่คือไงวิธีการทำเราก็บอกแล้วไงเราตั้งหัวเรื่องว่าไงวิธีการจัดการสวนปาล์มเราแบบนี้
ครับ ก็คือวิธีการจัดการสวนปาล์มของ
เออ
Suan Ta Chuan นี่แหละครับแบบนี้ครับผม
เออเนี่ยเนี่ยเรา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  เดี๋ยวนับดูก่อนหนึ่ง สอง สามอันนี้นับเผื่อเลยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม
สิบสามครับ
เพราะว่านับไปตั้งแต่นี้
อืม
อืม สิบสามก็คือสองชั้นแล้วนะ
ครับ
เออ แต่ถ้าว่าพอเกินสิบหกก็คือชั้นที่สาม เออ
นี่นะครับ เป็นปาล์มนะครับ พันธุ์เดลี่คอมแพคนะครับ อายุสี่ปีห้าเดือนนะครับ
เรียนไป มาทำนี่ไม่ใช่ปาล์มรุ่นรุ่นรุ่นนู้นนายนี่มันมดหลูไปแล้วนี่ นี่รุ่นใหม่นะนี่
อันนี้คือรุ่นใหม่ขึ้นมา
รุ่นใหม่รุ่นใหม่ เอานับดู
ทีมงานมานับได้ทีมงาน เหนื่อยไหม
หนึ่ง สอง
อ่า จับไว้ตรงนี้นะครับ ทีมงาน
สาม
เดี๋ยวพานับครับ
สี่
ว่าปาล์มเรา
ห้า
ออกยังไง
หก เจ็ด แปด
แน่นปักเลยครับ
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบห้า
นับแล้ว
อันนี้มันแล้วสิบห้า
นี่นี่พอใช่ปะ
อ๋อนี่นี่สิบหก
อ๋อสิบหกครับ
สิบหกก็คือความวันนี้สองชั้นนะ
นะครับ ตอนนี้สองชั้น
แล้วก็
ต้นบิ๊กๆเลย
เราก็รอลุ้นชั้นที่สามกันไปต่อ
ปาล์มสี่ปีห้าเดือนครับ ต้นใหญ่มาก
ไอ้ต้นนี้นี่ตัดแต่งทางไปก่อนไม่ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะตัดคือไงพวกนี้เขาก็เห็นนี่เขาแทงทิ้งๆเล่นๆไว้
อืม
อ่า
ที่ติดถุงฉันหายเหรอ
ประมาณ สองเดือนกว่าๆ
อ่ะลองถอยไปดูครับ จะได้รู้ว่าต้น ใหญ่แค่ไหน
ต้นพันธุ์ที่ปลูกผล
อ่าลองดู อ่าดูนะเดี๋ยวดูต้นใหญ่แค่ไหน อันนี้คือไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับแต่ก็ ถือว่ายังใหญ่อยู่ ข้างล่างก็เป็นทางปาล์มนะครับ นี่นะครับ
นี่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 ดูต้นนี้ ไอ้ไอ้ไอ้นี่คือแสดงว่าชุดเก่ายังไม่หมดนะนี่สุกแล้ว เนี่ย นี่ชุดเก่ายังเหลือ
ครับ
นะ อันนี้น่าจะเป็นชุดเก่าอยู่นะ อ่า
ชุดเก่าเพราะว่าดูทลาย
ชุด
ยังใหญ่ๆ
ชุดใหม่ นี่ชุดเก่าอาจจะเหลืออยู่สักสามทลาย
เนี่ย
แล้วก็ มันมี เนี่ย ไอ้นี้ ยังยังไม่บานอาจจะเป็นผู้เป็นเมียไม่รู้นู่นอีกอันนึง
อืมครับ
เพราะว่าเราไม่ได้สังเกต ต้องฝึกการสังเกตว่าเราเห็นแบบนี้แล้วพอมันบานมันจะเป็นยังไง มันจะต้องดูเป็นตั้งแต่มันยังไม่บาน เออ ต้นนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์นั่นแหละ
คือต้องมีการตัดแต่งทางนะครับเราจะได้เห็น
เออ
เห็นนะครับ โอ้อันนี้ก็
เนี่ยไอ้
รุ่นเก่าผสมใหม่
ไอ้นี่แต่งไปรุ่นเก่า เนี่ย ไม่นานก็ปลูกแล้วนี่ขนาดไอ้นี่นะเดี๋ยวจะหาวิธีการ
ขึ้นมา
ให้มันหมดอะไร ให้ปลูกเป็น เป็นอินทรีย์
อืม
วัตถุ เนี่ย นี่ก็สองชั้นแล้วนี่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  เนี่ย
อืม
สองชั้น คือเราให้ได้สี่ชั้นนี่ก็ถือว่า สี่คิดว่ามันจะสมบูรณ์ขนาดไหนนี่เอาเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยดิ คิดว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนดูดูต้นมันดิยังยังไม่ได้แต่งนะ
ครับ อืม นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ต้นที่ยังไม่ได้แต่งทางนะครับ
อืม เนี่ย
เหมือนถ้าเกิดได้คลิปเนี่ยผมว่าผู้ชมนี่น่าจะดูไม่ออกเพราะว่ามันยังไม่แบบมีการแต่งอะไรเงี้ยมันมันดูใน
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเราดูด้วยตาเปล่านี่คือใหญ่มากนะครับเนี่ย
ยายอยู่แต่ว่า
คือประมาณว่าสี่คนโอบได้เลยนี่ครับเนี่ย
ไปดูไปดูบ้านถ่ายมันดู
นะ เนี่ยดู
แต่ถ้าว่าไอ้เป็นวิดีโอ
นี่
ถ่ายเคลื่อนไหวใกล้ๆได้แต่งทางเสร็จนะนะมันจะได้เห็น
นี่ เดี๋ยวเราแต่งทางเสร็จนะครับ ใหญ่มาก
ก็บอกพักคอของเรานี่ถ้าเราตีความหมายก็ไม่พักนี่ พักได้ไงอ่ะเพราะว่า
ครับ
นี่
เฮ้ยแต่บางที่เห็นมาพักหลายเดือนเลยนะครับ
โอ้ สามเดือนหกเดือนที่เขาคุยกันอยู่
เออสามเดือนหกเดือน
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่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 สี่ลายอยู่มุมเดียวนะ
ครับ ครับ
นี่ทลายใหม่นี่หนึ่งสองสามสี่นี่นี่มุมนี้นะแต่ถ้าเราไปฝั่งนู้นอาจจะมีทลาย
ครับ อืม
เห็นไหม คือ คือคือรอสุกเท่านั้นเอง
ครับ
เนี่ยเนี่ยนี่ดูดูต้นมันนะดูต้นมันดูต้นมัน นี่ดูต้นมันเห็นไหม มันมันใหญ่อะแต่ว่ามันใหญ่นะ
ดูมันเขียวลกไปหมดเลยครับพ่อเนี่ย
ดู
เขียวลกไปหมดเลย
นี่ดูใหญ่ดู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 
นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้
ใหญ่
ๆต้นใหญ่มาก
ใหญ่ นั่นน่ะ
นะ
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้บนสุดนั่นน่ะทลายออกใหม่
อ่าเริ่มออกแล้วครับ
นั่นน่ะ เตียนตรงกลางอะไร
เป็นดอกๆขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ดอกแล้วเป็นลูกแล้ว
เป็นลูกใช่ไหม
นั่นเป็นลูกแล้วเห็นเป็นลูกแล้ว
อ๋อครับ
เนี่ยโซนนี้ปาล์มจะสมบูรณ์กว่าโซนนู้น ที่ยังไม่ได้แต่งทางนะปาล์มต้นจะ จะใหญ่นี่นี่นี่ดูต้นแต่ละต้นใหญ่นะ แต่ไม่ได้บอกว่าสวย เพราะว่า
ครับ
ตอนทำคลิปก่อนพูดเห็นสวยมากเกินไปอายคลิปเห็น
<laughs>
คือเพื่อนมันไส้อ่ะ
ครับ เอาแต่ก็
นี่
แต่ก็ดูแล้วก็ไม่เป็นรองใคร
อ้าว นี่
<laughs>
มามาดูต้นนี้มาถ่ายเข้ามาดู
เดี๋ยว เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายใกล้ๆกันครับดู
ว่ามันใหญ่ มันใหญ่นะ
นี่ดูโอ้โหเต็มไปเลย
ไม่ถ่ายไกลๆแล้วก็มาดูใกล้ๆดิ
ครับ
มาดูที่โคนมาดิ
เดี๋ยวนะให้ดู
โอ้โหดูนะนี่นี่ถ้าแต่ง
เพื่อนๆได้ดูที่โครง
นี่ถ้าแต่งแต่ง
เจ้า
ทางเสร็จนะ
อืม
โอ้โห
ต้องย้ำอีกทีนะครับนี่สี่ปีห้าเดือนนะครับ
คือ ไม่รู้จะพูดยังไงนะลูกช้างไงนี่ลูกช้าง
ดูครับดู ดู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 ขนาด
เออ
นี่นี่คือแค่ขึ้นมายังแบบไม่ได้บำรุงอะไรเลย ยังใหญ่ ยาวเลยครับเนี่ย ลูกใหญ่ยาวเลย
เนี่ย ตอนนี้
ลูกใหญ่ยาวมาก ไม่
ก็ไม่ได้แต่งทางแต่ว่าทาง
ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดแบบ สมบูรณ์เต็มที่นะ จะใหญ่ขนาดไหน
ไม่หลังจากแต่งทางมันมันจะทำให้มันสวยกว่านี้อีก เนี่ยอันนี้ก็ออกรุ่นใหม่แล้วนี่
อืม
เนี่ยนั่นนั่นนั่น นี่รุ่นใหม่ที่ดูตรงนี้ก็เห็นอยู่เสาทลาย เนี่ยดู
เออดีที่เข้ากันได้
ยังอีก อีกเจ็ดเดือนหนูตามเราจะครบ ห้าปีเต็มอ่ะ ทีนี้ถามว่าอีกเจ็ดเดือนนะ อ่า เมื่อต้นที่เอาใบออกไปประมาณสักสามสิบใบนะ แต่ปุ๋ยที่เราใส่ต่อไปมันจะไม่เลี้ยงใบพวกนี้นะ ต้นพวกนี้ขยายอีก ขยายอีกนะ
มันขยายใหญ่
ใช่ แล้วทีนี้การทำงานต่อไปไม่ว่าเราจะตัดหญ้าใส่ปุ๋ยทำอะไรนะ มันทำได้ง่าย และการเก็บข้อมูลนะการเก็บว่าจำนวนทลายเรากี่ชั้นต้นละกี่ทลายนะมันเก็บง่ายอ่ะแต่เมื่อก่อนนี่เข้าไปเข้าไปยังไง
ครับ
โอ้ไปเดินวนกันโอ้
ครับ
วนตั้งต้นหนึ่งเพื่อ
อืม
เราจะดูสถิตินะมันมันก็ทำกัน
ใช่เมื่อเมื่อ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วมันแบบโหมันมันแน่นไปหมดอะเราเราเก็บอะไรไม่ได้มันลำบากนะครับ
มันแน่นแน่น เก็บไม่ได้
แต่ถ้าเกิดเนี่ยเรา
แต่จริงๆอ่ะเราอยากเก็บนะอยากเก็บอ่าข้อมูล
อย่างเงี้ย ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ
ไม่คือไง คือเก็บทุกรายละเอียดแล้วก็เรานำเสนอไปในคลิป เพื่อให้คนเขาเห็นว่าเออเนี่ยที่เราทำ ผลลัพธ์มันออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เรามีตัวเลขข้อมูลจริงๆและเห็นจริงๆอะนะ
ครับเราไม่ได้พูดลอย
ส่วน ส่วนที่ว่า อ่ามันจะอยู่ในระดับไหนนะ อันนี้เราไม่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 พูดถึงนะ เพราะว่าของบางคนก็ทำได้มากกว่านี้หรือจะน้อยกว่านี้ก็สุดสุดแล้วแต่
ๆครับ
แต่นี่คือไงวิธีการทำเราก็บอกเลยไงเราตั้งหัวเรื่องว่าไงวิธีการจัดการสวนปาล์มเราแบบนี้
ครับก็คือวิธีการจัดการสวนปาล์มของสวนตาชวนนี่แหละครับแบบนี้ครับผม
เออ เออเนี่ยเนี่ยเรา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 จัดการของเราแบบนี้
ครับ
แล้วเราได้ผลแบบนี้ แล้วเราจะทำให้เห็นแบบ เต็มเต็มแปลงไม่เดินจุดเดียวเดินวนเดินกันดูกันแบบ
ครับว่า
ทุกตำแหน่งเลยว่า
ว่าสิ่งที่เราเหมือนเริ่มต้นมาเนี่ยนับหนึ่งมาเนี่ยคือมันเป็นยังไงคือถ้าเกิดทุกคนไปตามคลิปนี่ก็จะเห็น
<laughs> ใช่ใช่
นะเห็นนะครับ
คือ
เริ่มนับหนึ่งมา
คือเราจะ บอกวิธีการตั้งแต่เริ่มต้น จากง่ายๆแล้วก็ค่อยลงเป็นรายละเอียดไปทีละนิดละนิดนะเรื่องปุ๋ยก็พูดกันหลายตอนตั้งแต่เริ่มง่ายๆแล้วก็ค่อย เหมือนกับเรียนหนังสือเรียนปหนึ่งกันก่อนแล้วก็ค่อยความรู้ปสองปสามปสี่ค่อยทับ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 ไป
ครับ
แบบนั้นแหละ คือถ้าอยู่ๆเราเอาความรู้ทั้งหมดที่เราคิดว่าเราค้นคว้ามาแล้วมาให้นะ เอ้ยผมว่าคุณก็ไม่รู้เรื่องหรอกขนาดผมนี่ก็ต้องใช้เวลา เราก็ศึกษากันเหมือนกัน เหมือนที่เราให้ความรู้ที่ ให้คนอื่นนั่นแหละเพราะว่าไง เราก็ศึกษามาตั้งแต่น้อยๆน้อยๆน้อยๆนะแล้วพอไปลึกๆนะมันก็จะมีข้อมูลที่มันแปลกตาขึ้นเฮ้ยมันมาข้อมูลใหม่จน เหมือนบางคนน่ะแหละ มีคำถามบอกว่าไงเราบอกว่าต้องใส่ไนโตรเจนนะไอ้บำบำรุง ผลอะไรพวกนี้มันบอกอะไร ไนโตรเจนมันไม่เกี่ยวกับใบเกี่ยวกับลำต้นเห็นไหมมันไม่ลึกไง
อืม
แต่ถ้าลึกจริงๆอ่ะ ไนโตรเจนมาอันดับหนึ่งนะต้นไม้อ่ะ มันต้องมาก่อนเพื่อน นะบางคนไปลงเราบอกว่าเฮ้ยต้อง อ่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์โพแทสเซียมนะไอ้นั่นมาทีหลัง คือถ้าว่าเอ็นไม่มานะคุณเอาโพแทสเซียมไปก็คือไงเหมือนกับคุณไป อ่าโพแทสเซียมเหมือนกับถือตะกร้า ไม่มีอะไรอยู่ในตะกร้า แต่ถ้าว่าใส่ไนโตรเจนไปโพแทสเซียมตามมาเหมือนกับว่า โพแทสเซียมจะมีตะกร้าที่ว่า มีพลังงานอยู่อะ
ครับ
เออถ้าอธิบายกันแบบ คือบอกไงมันต้องครบทุกอย่าง
บางคนอยากได้สูตรลัดนะพอมันเป็นไปได้ไหม
คือเอาแบบนี้ดีกว่านะไอ้ที่เราทำคลิปมาทุกตอนนะนะ นั่นเป็นความรู้ที่บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ค้นคว้ามาจากผู้รู้ใน และก็ผู้ที่ว่าร่ำเรียนสายตรงมาเรื่องเรื่องธาตุอาหารพืชนี่แหละ แล้วก็เราให้ความรู้ไปตามนั้นเลยนะ แล้วถ้าท่านไปดูตามนั้นนะ แล้วท่านจะเข้าใจ นะพอท่านเข้าใจนะท่านจะทำอะไรได้หมดเลยแต่ถ้าท่านขอบอกว่าไงมันมีสูตรสำเร็จนะผมบอกมันไม่มี เพราะพืชมันต้องใช้ธาตุอาหารสิบหกตัว
ครับ
ทีนี้ถามว่าคุณจะมาสูตรสำเร็จที่มันขายอยู่สามตัวนั่นเหรอ
ครับ
แล้วทีนี้ถามว่าทำได้ไหม ทำได้สำหรับคนรู้ คุณใช้สามตัวนี้คุณก็ต้องไปหาอีกสามตัวนู้นต้นทุนคือไง หลากหลายอ่ะ แต่ เราไม่จำเป็นต้องใช้ถึงนั้นนะเราใช้ หกตัวให้ ให้ได้ก่อนปฏิบัติหกตัวให้ได้คือ เอ็น พี เค แคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันนะเอาเอาตรงนี้ได้ก่อน นี่หกตัวนะ แล้วก็ปอปาล์ม เขาก็มาเน้นโบรอนอีกตัวเป็นเจ็ดตัวเอ้าคุณทำเจ็ดตัวนี้ให้มันมันมันลงตัวให้ได้ก่อนแค่นั้นเองนะ
ถ้าเกิดใครอยากรู้ไปพร้อมๆกับเราก็ต้องกดติดตามไว้นะครับ
ไม่กล้าทึกทัก เออ เราเราไม่กล้าทึกทักเพราะว่าเราก็ยอมรับว่าเราก็มือใหม่นะ
ครับก็กดติดตามไว้นะครับเราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน
จริงๆเราก็อาจจะพอเข้าใจนั่นแหละนะแต่ว่า เราจะจะอธิบายกันแบบถ้าถ้าไม่มั่นใจผมไม่อธิบาย คือ ถ้าไม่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 มาศึกษากันแบบ แบบจริงๆจังๆนะฟังก็มาผมผมก็ไม่ไม่ไม่อธิบายหรอกผมไม่ใช่คนที่ว่า มาทำอะไรที่ว่า เราอยากทำให้ความรู้ นะคือถ้าว่ามันไม่แม่น ไม่ไม่ผ่านตาไม่ ไม่ได้เห็นมานะเราก็ไม่กล้าไม่กล้า บอกหรอก ผมปลูกปาล์มมานี่ปาล์มมันสี่ปีกว่านะผมก็ศึกษามาตั้งแต่ก่อนปลูกอะ ผมว่าผมใช้เวลาศึกษาเรื่องปาล์มมาประมาณห้าปี ทีนี้ห้าปีนี่ถามว่าโอ้โห ไม่ใช่ศึกษาเล่นๆนะศึกษาจริงๆเนี่ยมือนี้นี่มาดูต้นเนี้ย
โอ้โห
ที่ยังไม่ได้แต่งนะ
ครับนี่ต้องไม่ได้แต่งดู
นี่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 คือไม่ได้แต่งนี่ถ้าแต่งในต้นกันสวยนะ
ดูดูดู ครับ ครับ นี่คือไม่ได้แต่งครับ
นู่นเห็นไหม นู่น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 ทลายนู่นนู่นนู่นยังมีอยู่นะนู่นนี่นี่เข้าใจว่าเป็นทลายเก่านะ
เดี๋ยวขอดู
ทลายเก่าที่เป็นชั้นที่สี่ รุ่นสุดท้ายอ่ะเออ
อ่ะเดี๋ยวไปดูครับ
นู่นนู่นนู่นเป็นรุ่นสุดท้ายชั้นที่สี่นะ
ชึบชึบ
เออแล้วนู่นนู่นออกใหม่มาเต็มแล้วนี่แต่เราไม่กล้านับว่ามันเท่าไหร่นะเห็นไหม
อืม
คุณจะนับไงคุณจะออกไปกี่ซอกอะมันนับไม่ได้
ใช่ เพราะว่ามันยังรกอยู่นะครับเดี๋ยวต้องตัดแต่งนะครับ
เออแต่ถ้าว่านับได้นะ ต้นนี้ผมเผลอๆไปเป็นสิบทลายเรื่องกันนะ
อืมนี่นี่
และนี่คือรุ่นใหม่นี่ถ่ายดูชัดๆเลยรุ่นใหม่
ครับ รุ่นใหม่
ใหม่ซิงซิงกันเลยนะ
ใหม่ เพราะว่าเนี่ยเราจะเห็นสังเกตดูผู้มันมันโรยไปแล้วเนี่ย
เออ เออ แล้ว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 มามาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายให้เขาดูนะนี่คือผมสันนิษฐานนะว่า
พอผู้โรย อ่าครับ อันนี้ลุย
มันเป็นทลาย
ลุยน้ำ
รุ่นรุ่นที่สอง
<laughs> นี่นะครับ
รุ่นที่สองอาจจะเป็นเหลือ
ทลาย
เหลือทลายเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คดูดิ
ครับทลายดำๆนะครับ โอ้อันนี้ทีมงานลุยมากครับ
อ่ารุ่นที่สองอาจจะรุ่นนี้ อ่ะเหลือทลายเดียว
ครับ ทลายเดียวใช่ไหมครับพ่อ
ทลายเดียวใช่ผมวิเคราะห์นะ คือปาล์มผมสี่ชั้น แล้วก็เนี่ยเหลือเหลืออยู่แค่ทลายเดียว
ครับ เดี๋ยวทลายเดียวลายเดียว
แต่นู้นมันออกมารอบแล้วนะ รุ่นใหม่นะหรือรุ่นสามออกรอบแล้วนะ
ครับพอ
แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นสิบทลายแล้วที่ออกนะ
พอเหลือทลายเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีผู้มา ผู้มาระหว่างกลาง
ผู้ ไม่ผู้ที่ออกมันร่วงไปแล้วนะ
ปึ๊บอ่าเนี่ยเนี่ยมันร่วงเนี่ยโรยตามมือผมนี่ครับเนี่ยโรยไปแล้วเนี่ย
มัน เออเออ เออ
พอโรยเสร็จ ปึ๊บ โอ้โหนี่มีทลายเมีย
เออ
ขึ้นมานี่ครับเนี่ยเนี่ยเป็น
รอบรอบแล้วนะ
เนี่ยรอบ
รอบเป็นรอบเป็นรอบแต่ว่าเรานับไม่ได้
เนี่ยเนี่ยรอบเลย
รอบ
เพราะว่าอันนี้รอบมาใช่ไหมรอบ
ไม่ไม่รู้จะแทรกเข้าไปยังไง
รอบไปเสร็จปุ๊บหนูอันนี้เริ่มแหลมๆนะครับ
ไม่รู้จะแทรกเข้าไปยังไง
ครับ
เอามาเดี๋ยวเรามาดู
นี่ครับโอเคเนี่ยเนี่ยรอบ
ก็ตัดแต่งให้
ก็จะลำบากหน่อยตรงที่แบบยังไม่ตัดแต่งทางนะครับ เนี่ย โรยมาโดนน้ำนะครับ
มาถ่ายไอ้ที่
ไอ้ที่ตัดแต่งเรียบร้อยดีกว่าพ่อ
เริ่มนับกันเลย อ๋อนี่มามามานี่กำลังแทงใหม่ๆอันนึง เอาที่ว่าเออ เออ เออเนี่ย ไอ้นี่ ชั้นที่สองชั้นที่สองขึ้นแล้ว
ชุดใหม่
เนี่ยนี่ตะลายชุดใหม่นะนี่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 เห็นไหม นี่รุ่นนี้นี่รุ่นนี้ นี่รุ่นนี้นู่นรุ่นนู้นนี่ชุดใหม่นะ
อืม ชุดใหม่ครับในชุดใหม่
นี่สองชั้นเดี๋ยว ต้นนี้เดี๋ยวแทงเสร็จจะนับให้ดู
ครับ เดี๋ยวแทงเสร็จสวยๆแล้วก็พ่อจะนับให้ดูนะครับ
จะนับให้ดู จะนับให้ดูเพราะว่า
นี่ครับร่องรอยของผู้นะครับ เนี่ย มันต้องมีผู้อยู่แล้วครับเนี่ยเห็นไหมผู้ร่องรอยของผู้ พอผู้หายไปเนี่ยเมียมาแล้วชุดใหม่แล้ว
อืม
นี่ครับเมีย
เออเดี๋ยวจะนับให้ดูต้นนี้
นี่ครับ
พอแทงเสร็จ เออมัน ลองนับทลายให้ดูว่า สิบฝาขึ้นอยู่แล้ว
โอ้ ยังใหญ่ สวยงามมากเลยครับ แผลตัดแต่ละต้นสวยมาก แต่
อ่าเรียบร้อยครับพอพอพอเอานี่พอ
ครับ ว้าว
นับดูนับดู
อย่างสวยครับ
หนึ่ง สอง
นี่เดินรอบแล้ว
สาม
เดี๋ยวนับไปพร้อมกันนะครับ
อุ้ย สี่ น้ำยังยังแข็งนะ ห้า หก
โอ้
เจ็ด อย่า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามต้นนี้สิบสาม ของนั้นสิบสามนะ สิบสาม ก็สองชั้นนี่นี่คือสองชั้น
ซึ่งเป็นรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
อ่าครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเนี่ย
สิบสามสิบสี่ก็จะจำนี่ อ่า ตกไปทลายมันมันเอียงอยู่สิบสี่สิบสี่
นะครับโอ้โห
นี่ต้นใหม่
สังเกต สังเกตร่องรอยดอกผู้นะครับเนี่ยดอกผู้
อ่า อ่า นี่เอาถ่ายเสียหน่อยต้นสมบูรณ์
อ่าครับ
ต้นสมบูรณ์
ลองดูลองดู
นี่รุ่นสองนะครับ สิบสี่ชั้นเออสิบสี่ทลาย สองชั้นแล้ว แล้วก็ปาล์มนี้หมู กะประมาณกี่เดือนได้ที่ว่ามันหมดไปหมดหมดหมดลายรุ่นก่อนเลยนะสักสองเดือนสามเดือนได้ไหม
ประมาณสองสามเดือน
สองสามเดือนประมาณสองสามเดือนนะเพราะเราก็ไม่ได้เอาเวลากันแบบเป๊ะๆนะ นี่คือทีมที่เขาตัดปาล์มแต่ แต่ละรอบ ซึ่งทลาย รุ่นที่สองหมดไปนี่คือรุ่นใหม่
ถ้าเกิดเราเราพูดแบบภาษาแบบทั่วไปก็คือเหมือนเรา พักคอ สามเดือนอันนี้พูดได้ไหมครับสองสามเดือนหรือยังไง
ไอ้นี่คือไงถ้าว่าเป็นความหมายที่ผมศึกษา หาข้อมูลมาหมดที่เขาเรียกว่าปาล์มขาดโคนนะ ถ้าผมแปลของผมไม่ขาด
อ่า
เพราะมันขาดยังไงอ่ะ
ถ้าแปลจากสวนเราสวนสวนเนี่ยสวนเราเนี่ย
ใช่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  ใช่ก็คือไงก็เหมือนที่เราดูต้นโน้นนั่นนะที่บอกว่า
<laughs>
เราตัดทลายสุดท้ายเที่ยวที่แล้วอ่ะแต่มันขึ้นมามันขึ้นมาสามทลายแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ได้ขาดดิ
อืม อืม
อ่ะ
ก็ณณจุดนี้เราจะสรุปได้ไหมเฮ้ยเราสวนเราก็ยังไม่ได้ขาด
ยังไม่กล้าพูดถึงขนาดนั้นเพราะว่าไงดูกันยาวๆดูกันยาวๆเพราะว่าไง
อย่างเงี้ย ยังไม่กล้าพูดใช่ไหมอ๋อ ต้องดูกันยาวๆนะครับ กดติดตามไว้เลยครับ
เพราะว่า พูดไปบางทีนะ บอกแล้วถ้าว่า มันต้องใช้เวลา
อืม
ดูกันยาวๆ
คือเราจะไม่
ดูกันให้มันเจ๊ง
เราจะไม่โม้หรอกแต่เราก็จะเห็น
ให้มันให้มันแม่น
แม่น
เออ
นี่นะครับ ดูกันยาวๆครับ
เออ แต่ความหมายผมผมบอกว่ามันไม่ได้พักคอนะ ไม่รู้นะหมูความหมายพักคอ แบบนี้หมูว่ามันพักคอไหมอ่ะ คือคือขณะที่ แต่แต่ต้นนี้มันมันไม่ชัดนะไอ้ต้นนู้นมันชัดเลยพอ
ตัด
พอตัดตลายสุดท้ายปุ๊บมัน มันขึ้นมาแล้วสาม
มันเริ่มเริ่มเริ่มมันมันเริ่มขึ้นใหม่
ไม่ขึ้นมาสามตะลายแบบเล็กกว่านี้ ขึ้นขึ้นต่อเนื่องมาเลย ก่อนตะลายสุดท้ายออกไปนะทลายนู้นมันใส่มาก่อนแล้ว มันไม่ใช่ทลายที่ยังมาห่อแบบนี้นะ เป็นเม็ดแล้ว
มันเริ่มต่อเนื่อง
อืมต่อเนื่อง นี่คือต่อเนื่องนะ คือถ้าความหมายผมผมว่ามันไม่ได้พักแต่ว่าเราก็ ไม่ยืนยันหรอกเพราะว่าเราก็มือใหม่ ว่า เออมันเป็นปาล์มเล็กหรือเปล่าที่ว่ามันมันเป็นแบบนี้นะ ไอ้ที่เขาพูดว่าพักผ่อนสองเดือนสามเดือนไม่ใช่สองเดือนแหละสามเดือนไปรู้นะ เราก็ไม่รู้ว่าปาล์มก็ อายุเท่าไหร่กี่ปีหรือมันพักกันยังไงนะ แต่ของเรานี่ยังบอกว่าต่อเนื่อง
บางที่บางที่บางแปลงขาดนานด้วยต้น
ขาดเป็นหกเดือนก็มี เออ